โคตรหล่อมุมนี้ ครับสวัสดีครับผมพบกับผม Boat BarRon Channel ครับ วันนี้มาอยู่กับการรีวิว LT ศูนย์สอง เป็นงานจีน อุ้ยเก่าแล้วนะตัว Legendary Toy นะครับผมครั้งนี้ผมซื้อมือสองมา จริงๆมันจะมีงานเทียบเคียงอีกที่เป็นเป็นงานของอะไรก็ไม่รู้มันจะมีงานเทียบเคียงไซส์เท่ากันเลย ซึ่งผมผมว่ามันไม่สวย ผมชอบงานนี้มากกว่าเพราะสีของ Legendary หรือ LT ศูนย์สอง อะทำสี metallic สีน้ำเงินอะออกมาได้สวยมาก โอเคก็พลาดมากพอแล้วเออเรามาดูรอบๆตัวกล่องก่อนก็ Legendary Toy แล้วก็งานข้างหลัง เนี่ย ปากก็สามารถเอ่ออันนี้ได้เปลี่ยนเป็นแบบ เปิดปากหรือปิดปาก แล้วก็นี่จะเป็น Matrix แห่งจิตพลังผู้นำ นี่ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคแกะเลยนี่เป็นคู่มือนะครับที่ ที่ก็ต้องอ่านแหละอ่าเดี๋ยวดูนี่ก่อน นี่นี่จะเป็นดาบนะครับดาบคู่ใส่ หลังมือครับอันนี้คือจริงๆผมคิดว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อาจจะ ดูมาเยอะแหละดูมาแล้วแหละตัวของเล่นออกมานานมากแล้วอันนี้คือผมแบบ อ่าเอาแบบว่ารีวิวแบบรวบรัดแล้วกันนะอันนี้ปืน นี่คือคืออธิบายก่อนว่าคือผมมาได้มือสองมาจากจากในกลุ่มนี่แหละครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทคุ้มมากนะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยบอกว่า อ่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ประกอบร่างอะไรเลยซื้อมาตั้งแต่ซื้อมาตั้งโชว์อย่างเดียวแบบยืนโชว์อย่างเดียวเลยครับมันจะมีคราบฝุ่นอยู่อะไรแบบแบบแบบเวลาเรายืนเราตั้งตรงๆเนาะมันจะมีคราบฝุ่นอยู่อะไรแบบนี้อ่าซึ่งพอผมได้มาผมก็อยากจะลองประกอบเป็นรถดูแต่กลายเป็นว่า อันนี้อันนี้ที่ผมเจอนะใครใครไม่เจออันนี้ผมก็ขออภัยด้วย ว่าถ้าผมให้ข้อมูลผิดไป คือผมพยายามจะประกอบดูแต่บางจุดคือมันแข็งแบบน่องไหมเขาเรียกเออเขาเรียกยังไงวะเออมันอ่ามันสามารถง้างออกมาได้ครับข้างซ้ายออปติมัสนะครับอ่าข้างซ้ายออปติมัสแข็งมากเว้ยแล้วก็รวมถึงอันนี้ด้วย อันเนี้ยก็แข็งแบบแข็งแบบแบบหมุนอะหมุนหมุนได้แต่ไอตัวตัวตัวเดือยตรงเนี้ยแข็งมากแบบเปิดไม่ออกเลยครับผมผมฝืนเปิดไปแล้วนะอ่าแอบรู้สึกว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นเราไม่ประกอบร่างเป็นรถแล้วกันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเจ้าของเก่าไม่มีการประกอบร่างไปนั้นเลยจุดขยับน่าจะบางตัวที่เป็นตัวน็อตก็น่าจะแข็งจนฝืดไปแล้วผมไม่ได้ไปซื้ออะไรนะน้ำมันให้น้องอยู่สภาพนี้แหละเพราะว่าหุ่นยนต์แบบนี้ครับเราให้น้องอยู่เป็นร่างหุ่นยนต์ดีกว่าผมว่ามันเท่กว่าเดี๋ยวผมจะลองปรับมุมกล้องดูผมรู้สึกว่าเนี่ยงานแบบเนี้ย ให้น้องยืนดีกว่า เท่กว่าเยอะ ดูดิ ดูหน้าดิ โคตรเท่อะ นี่ด้านหลังครับ ประมาณนี้ โคตรหล่อมุมนี้ ก็นี่ครับมันก็จะประมาณนี้ ผมว่าเนี่ยดูอันนี้แล้วกัน ดูงานขา ผมว่าให้แสงตกกระทบแบบนี้ทุกคนจะได้เห็นมากกว่าว่า สีแบบมันเมทัลลิกเลยเว้ยสีแบบสีสีที่หัวเข่าอ่ะ โคตรสวยอ่ะสีแดงก็ก็ก็สวยครับใช้ได้เลยก็ ขอไม่ประกอบแล้วกันเพราะว่าคือเฟืองมันก็แข็งอะไรก็แข็งแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ่อร่างรถอะใครๆก็เห็นอยู่แล้วว่าเออออปติมัสร่างรถมันมันมันก็เหมือนเหมือนกันหมดอะไม่ว่าจะเป็นรหัสไหนนะครับ แต่ว่าเออเนี่ยร่างร่างเนี้ยสวยดีจริงๆจะมีเป็นพวกแบบงานที่เหมือนกว่านี้นะแบบของ Black Apple ปะถ้าผมจำไม่ผิดแต่นั่นคือผมผมรู้สึกว่าส่วนสูงน้องอะสูงไป ผมรู้สึกว่าผมผมผมชอบขนาดแบบประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบอันนี้ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดเซนก็ไม่สูงไปไม่ข้ามไปสามสิบ สามสิบเซนกว่าที่แบบนั้นผมรู้ว่ามันมันสูงไป ก็ประมาณนี้ครับงานนี้คือสวยมากนะผมตามมานานแบบการรีวิวสั้นๆรีวิวแบบบ้านๆนะครับแบบข้อมูลไม่ต้องแน่นไม่ต้องอะไรเยอะแบบว่าเออฉันมีของฉันอยากเอามาให้คนได้รับรู้ว่าเอ้ยแบบเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เราก็เก็บตังค์แล้วก็อยากอยากอยากได้ของอะไรแบบนี้อ่ะอ่ะครับไปแล้วครับ see you next time ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย